สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบค่ะ หลังจากที่รับทราบรายงานผล ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ก็คือดัชนี ซี พี ไอ ที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดค่ะ รวมทั้งนักลงทุนก็รอติดตามการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ ในคืนวันนี้ด้วยค่ะ โดยเช้าวันนี้ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทย ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดสี่สาม จุดค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สาม จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์สอง ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท วัน ทู วัน Contact จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น OTO นั่นเองค่ะ หุ้น OTO นะคะ ดิ่งลงเป็นฟลอร์ที่สามในวันนี้ค่ะ โดยระดับราคาของ OTO นะคะ ร่วงติดฟลอร์ที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ลดลงไป สองบาทสามสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการซื้อขาย สองร้อยสิบแปดจุดหนึ่งสอง ล้านบาทค่ะ ราคาหุ้น OTO นะคะ ดิ่งลงค่ะ จากระดับราคาที่อยู่ประมาณแถวๆ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ค่อยๆร่วงลงมา ฟลอร์ที่หนึ่ง ฟลอร์ที่สอง และฟลอร์ที่สาม ในวันนี้ค่ะ ด้านนายคณาวุฒิ วัฒนธีรัตน์ ซึ่งเป็นกรรมการบริษัท วันทูวัน คอนแทค จำกัดมหาชน หรือ OTO ค่ะ ก็ได้ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์นะคะ โดยตามที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ขอให้บริษัท วันทูวัน คอนแทค จำกัดมหาชนค่ะ ชี้แจงเกี่ยวกับพัฒนาการที่สำคัญในระยะเวลาอันใกล้ เนื่องจากราคาซื้อขายหุ้นของบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาที่ลดลงในช่วงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน หกหก นั้น บริษัทขอเรียนว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัทดังกล่าว ไม่ส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจในปัจจุบันของบริษัท อย่างไรก็ดีหากบริษัทมีพัฒนาการที่ส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจที่สำคัญใดๆ บริษัทจะแจ้งกับผู้ลงทุนทราบ และก็จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ ขณะที่วันเดียวกันนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ก็ได้เตือนผู้ลงทุนนะคะ ให้ระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจซื้อขายหลักทรัพย์ บริษัท วันทูวัน คอนแทค จำกัดมหาชนค่ะ เนื่องจากมีสภาพการซื้อขายที่ผิดไปจากปกติ และพบการขายที่เป็นกระจุกตัว โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน หกหก ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์ก็ได้กำหนดให้วันทูวันค่ะ อยู่ในมาตรการกำกับการซื้อขายระดับที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน หกหก เนื่องจากสภาพการซื้อขายผิดปกติโดยไม่มีปัจจัยสนับสนุน โดยเมื่อเข้ามาตรการสภาพการซื้อขายลดความร้อนแรงลง อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ พบว่ามีปริมาณการซื้อขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น และพบการขายที่กระจุกตัว ตลาดหลักทรัพย์จึงขอให้ผู้ลงทุนพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายค่ะ นอกจากนี้ขอให้บริษัทสมาชิกทุกรายกำกับดูแลการซื้อขายและดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ OTO อย่างใกล้ชิดและเคร่งครัดค่ะ เพื่อป้องกันการส่งคำสั่งซื้อขายที่อาจไม่เหมาะสม หรือไม่เป็นไปตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูความคืบหน้าของ OTO เองค่ะ ก็ได้มีการอนุมัติแต่งตั้งนะคะ นายบัณฑิตสะเพียรชัยค่ะ เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้วยนะคะ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก เป็นต้นไปค่ะ พร้อมกับที่จะนำทัพของ OTO นะคะ ไปแตกลายธุรกิจใหม่ค่ะ ลุยลงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน เพื่อสร้าง Recurring Income ปูทางไปสู่ธุรกิจ Climate Tech แล้วก็จะทำให้ผลประกอบการของปี หกหก นะคะ เติบโตตามอย่างก้าวกระโดดตามที่บริษัทได้วางแผนไว้ค่ะ โดยแผนธุรกิจของ OTO นะคะ OTO ก็ระบุค่ะว่าเตรียมขยายการลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้บริษัทมีรายได้ประจำค่ะ สนับสนุนธุรกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งในอนาคต นอกเหนือจากรายได้ธุรกิจจาก Contact Center และ Call Center ค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนการขยายลงทุนใน อี วี Bike และเข้าสู่ธุรกิจ Climate Tech ผ่านการจัดตั้งบริษัท ซี ซี เอส Carbon Clear Solution นะคะ ทำธุรกิจให้บริการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตครบวงจรค่ะ ซึ่งจะช่วยผลักดันแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี หกหก ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ วัน ทู วัน หรือ OTO ค่ะ ก็ได้มีการจับมือกับเวฟ บี ซี จี นะคะ เพื่อลุยธุรกิจคาร์บอนเครดิตนะคะ โดยมีการเซ็นเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันค่ะ เพื่อมุ่งหน้าสู่พลังงานสีเขียวและ Climate Tech ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของโลกนะคะ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ก็ต้องติดตามนะคะ เรื่องราวของหุ้น OTO อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ หลังจากที่เราก็เห็นรุ่นพี่นะคะ ที่มีตัวอย่างให้เห็นมาช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ OTO นั้นราคาหุ้นระยะนี้นะคะ อย่างที่ตลาดหลักทรัพย์ออกมาเตือนค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ